อีโคคาร์ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ คือ Toyota Yaris 1.2 Sport นะ ตัวนี้เป็นรถปี 2023 เลขไมล์แค่ 8,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้ราคาถูกลงเกือบ 200,000 เลยนะครับ รถแค่ปีเดียวถูกลงเกือบ 200,000 เลย ถือว่าโคตรคุ้มนะครับพี่สำหรับใครนะครับผมที่นำแบงค์10 เข้ามานะครับพี่รับส่วนลดไป 100,000 บาทเหลือแค่ 400,000 กว่าบาทนะเท่านั้นนะครับผม ตัวนี้เป็น Yaris 1.2 Sport เนาะ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผม ตัวนี้มาพร้อมกระจังหน้าแบบโฉบเฉี่ยวนะครับพี่แบบสวยเลยนะครับผม แล้วก็ตัดด้วยโลโก้โตโยต้าแบบโครเมียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ระบบไฟนะครับผมเป็นระบบไฟแบบ Full LED นะครับผมพร้อมไฟ Daytime Running Light นะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าที่เคาะใจเคาะจอเข้ามานะครับพี่ผมมีสเกิร์ตแบบนี้ให้อีกรอบคันนะครับผมนะครับผม แล้วก็ส่วนแม็กนะครับผมเป็นแม็กแอนลอยจากโรงงานนะครับผมเป็นแม็ก two-tone ดำขาวนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมยางโยโกฮาม่านะครับผม ตัวนี้รหัสยางนะครับผมจะเป็น 195/60 R16 คือขอบ 16 นั่นเองนะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้อยู่นะครับผมแต่ถ้าเป็นตัวท็อปไฟเลี้ยวจะอยู่กระจกเนาะแต่ก็เป็นแบบ LED เหมือนกันนะครับผมส่วนกระจกมองข้างนะครับเป็นแบบ two-tone นะครับเป็นสีดำดำด้านตัดสีขาวนะครับผมให้ดูแบบสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนกุญแจนะครับผมเป็นแบบ keyless นะครับสามารถกดเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตัวใหม่แล้วนะเป็นแบบ keyless แล้วไม่ต้องไปหมุนไปเปิดนะครับผม แล้วก็ดูส่วนภายในนะครับผมภายในจะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำนะครับผมแล้วก็ ส่วนคอนโซลนะครับผมจะเป็น two-tone นะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลตัดดำแบบสวยๆเลยนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยนะครับผมมาแบบหนังสีดำด้านแบบสวยๆเลยนะครับพี่แล้วก็มี multifunction ให้ด้วยนะครับผม multifunction พวงมาลัยก็จะมีตัว เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับผมแล้วก็มีกดถัดไปให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีรับสายวางสายคำสั่งเสียงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมระบบสตาร์ทก็เป็น push start นะครับผมสามารถกดสตาร์ทได้เลยนะครับผม แค่กุญแจอยู่ใกล้แล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับผม ส่วนระบบแอร์นะครับพี่ แอร์เราจะมีเป็น2ฝั่งเลยนะ ก็คือตัวนี้นะครับผมจะเป็นที่ปรับพัดลมนะครับสามารถปรับแรงปรับเบาได้เหมือนกันนะครับส่วนด้านซ้ายจะเป็นที่ปรับอุณหภูมินะครับ ก็คือจะโชว์อยู่ตรงนี้เลย cool นะครับผมสามารถ ปรับได้ถึง6ระดับเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ปุ่ม AAC นะครับผมเป็นปุ่ม ทำความเย็นนะครับถ้ากดปิดก็คือร้อนแน่นอนนะครับผมแล้วก็ Max Cool คือเปิดความเย็นแบบสุดระบบเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นระบบไหลเวียนแอร์ในรถนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโหมดฟังก์ชันปรับ ความเย็นว่าจะให้ไปตรงไหนนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นที่วางของเนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น power outlet นะครับผมอยู่ที่12 วัตต์นะ12 โวลต์นะครับผมสามารถเสียบสายชาร์จได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีน 6 นิ้วนะครับพี่ตัวนี้มาพร้อมออปชั่น สามารถเปิด วิทยุเชื่อมบลูทูธได้รับสายได้แล้วก็เชื่อม AirPlay ได้นะครับเชื่อม CarPlay ได้นะครับพี่สามารถลิงก์ CarPlay เสียบใส่กับโทรศัพท์เราได้เลย สามารถเชื่อมได้เลยนะครับ สามารถดูแผนที่ YouTube ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีระบบ USB จะอยู่ด้านข้างเลยนะครับผม USB USB อยู่ด้านข้างตรงนี้เลยนะครับผม หรือว่าสามารถกดเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็ส่วนเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมจะเป็น 6 speed นะ แล้วก็มีเกียร์ก็มี P R N D แล้วก็มีแบบ manual คือตกมาขวาสุดเลยนะครับ สามารถเล่นเป็นเกียร์ manual ได้ด้วยนะ ส่วนเบรกมือก็ยังคงเหมือนเดิมครับ เป็นเบรกมือ manual เหมือนเดิมนะครับผมแบบดึงแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ไว้ของนะครับ อาจจะไว้ได้ไม่มากนะ ตัวนี้ ส่วน นะครับผมส่วนข้างบนนะครับผมก็จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับผมหรือเปิดประตูให้กดตรงนี้ให้ไฟติดเลยก็ได้ แล้วปิดแล้วไฟจะดับนะครับ ส่วนสักการะก็ยังใหม่เหมือนเดิมนะครับ พี่ไม่มีตำหนินะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไฟไหม้ย่อมแมวนะครับผมก็คือยังเหมือนเดิมนะครับผมส่วนที่บังแดด จะไม่มีกระจกให้นะครับผมแต่จะมีฝั่งคนขับให้นะครับ สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเนาะว่าด้านหลังเขาสวยขนาดไหนไฟท้ายเป็นยังไงเนาะไปดูกันนะครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับผมไฟท้ายออกแบบ ให้มันดูแบบโฉบเฉี่ยวแล้วก็ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น แล้วก็ระบบไฟเป็นไฟแบบ LED ให้เลยนะครับผมส่วนด้านหลังก็จะมีโลโก้ Yaris ATIV แบบนี้เป็นโครเมียมให้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มีชุดแต่งให้ก็คือสปอยเลอร์หลังนะครับพี่แบบสวยๆเลยนะสปอยเลอร์หลังนะครับผมส่วนเสาอากาศก็จะเป็นครีบฉลามนะครับเป็นตัวใหม่แล้วเนาะ ส่วนด้านท้ายก็มีสเกิร์ตให้เหมือนกันนะครับเหมือนกับต้นคลิปที่บอกไปเรามีสเกิร์ตให้รอบคันนะครับผม แล้วก็ส่วนห้องสัมภาระนะครับพี่ ก็คือกว้างมากสามารถบรรจุของได้เยอะที่สุดเลยนะครับผมสำหรับ Yaris ATIV นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผมด้านล่างตัวนี้จะเป็นชุดปะยางมาให้นะครับผมจะอยู่ด้านในเลยนะ ตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับพี่ถ้าเป็นรถปี 2021 ถึง 22 จะเป็นชุดปะยางมาให้นั่นเองนะครับผมสำหรับคุณผู้หญิงไปเที่ยวต่างจังหวัดสามารถปะยางได้เองนะครับแล้วก็ เรารับประกันโครงสร้างนะครับพี่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไม้ไฟไหม้ย้อมแมวนะครับผมดูจากเม็ดอาร์คได้เลยนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับพี่ดูได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตรงห้องเครื่องกันบ้างนะครับด้านท้ายดูแล้วต้องดูห้องเครื่องด้วยนะซื้อรถมือสองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันมาเลย นะครับผมว่าห้องเครื่องมีชนมีอะไรมาหรือเปล่า ผมมีการรับประกันครับพี่ป้ายแดงรับประกันยังไงเราก็รับประกันแบบนั้นเหมือนกันนะครับรับประกันสูงสุด3 ปีเลยนะครับพี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวห้องเครื่องนะครับ ไว้ตรงนี้เลยบ่ เรามาดูตัวห้องเครื่องนะครับผม ถือว่าเป็นเครื่องที่แบบไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวนะครับผม สังเกตง่ายครับพี่หนึ่งนะครับผมฝากระโปรงนะครับพี่ไม่มีขันน็อตเลยแต่อย่างใดนะครับผมแล้วก็ดูได้ว่าเป็นฝาเดิมหรือไม่เดิมเราดูจากโลโก้โตโยต้านะครับถ้าทำสีต้องสาดสีแน่นอนโลโก้ต้องหายนะครับส่วนคานนะครับพี่เป็นตัวใหม่ทำใหม่เขาจะปั๊มเป็นโตโยต้ามาให้แบบนี้เลยนะครับถ้ารถชนมานะครับพี่ตรงนี้ต้องทำสีใหม่แน่นอนอยู่แล้วไม่งั้นไม่เห็นตัวโตโยต้าตรงนี้แน่นอนถึงเราจะดัดแปลงหรือทำใหม่หรือพ่นใหม่ไงมันไม่เหมือนกับที่โรงงานทำมาเนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะมีเม็ดอาร์คแบบชัดเจนเลยว่าจะมาจากโรงงานนะ รถไม่เคยชนไม่เคยอันนี้มานะครับพี่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไม้ไฟไหม้ย้อมแมวนะครับพี่ถ้าตรวจเจอเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนเงินเลยนะครับพี่ ถือว่าเป็นอีโคคาร์ราคาประหยัดแล้วได้รถปีใหม่เลขไมล์แค่ 8,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนคันนี้นะครับผมถ้าใครสนใจนะครับพี่สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้ามาหรือแอดบ้านเขียว @99n นะครับพี่อยากสอบถามด้านไหนอยากได้โปรโมชั่นอะไรสามารถแจ้งทางเราได้เลยนะครับหรือ A สามเหลี่ยมออโต้นะครับพี่รถคันนี้นะครับพี่เหลือแค่ 400,000 กว่าบาทผ่อนแค่ 7,000 กว่าบาทต่อสัญญาไม่ต้องไปดาวเป็นแสนไม่ต้องไปผ่อนเป็นหมื่นนะครับพี่มาหาผมออกรถแค่10 บาท หรือโทรมาที่ 065-228-9903 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ